อะไรครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแลวก็สวัสดีแฟนๆ What page? What page? ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวละครแชง้งผมแดงกันสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับชาติกําเนิดของแชง้งนะครับที่เรารู้กันดีว่าเขาเกิดที่เวสต์บลูเพราะว่าเจ้าตัวบอกเองในเรื่องมานานแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของเขามากนัก จนกระทั่งมีการเปิดเผยมาในไทม์ไลน์ของเรื่องแบบแง้มๆนะครับที่อาจารย์โอดะเนี่ยแกเขียนกำกับเอาไว้ให้ทีมสตาฟว่าในไทม์ไลน์ของโลกวันพีซปัจจุบันเนี่ยคือ39ปีก่อนแช้งถือกำเนิดแล้วพออายุได้ขวบหนึ่งเนี่ยตอนนั้นมีสงครามที่ก o อดวันเล่นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่า สงครามก็ดวเลศที่ว่าเนี่ยมันคือหนึ่งในมหาสงครามที่กลายเป็นตำนานเพราะเป็นการต่อสู้ปะทะกันระหว่างกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับที่รวมพวกโจรสลัดสุดโหดเอาไว้มากมายนํามาโดยกัปตันร็อกดีซีเบกนะครับแล้วก็เอ็ดเวิร์ดนิวเกตจรสลัดนวดขาวชาร์ลอตลินลินบิ๊กมัมชิกิราชสีทองคําไคโดและจอหนหรือกัปตันจอนนะครับรวมไปถึงพวกตัวละครที่โผล่มาแต่ชื่ออย่างขวานเงินเอลยก็หวังจือหวังโจยอะไรก็ว่าไป เรียกง่ายๆว่าเป็นกลุ่มที่เจ๋งที่สุดในยุคนั้นเข้าปะทะกับกลุ่มเจ้าสลัดโลเจอร์นะครับแล้วก็กองทัพเรือที่นําโดยมังกี้ดีกราฟโดยเราจะเห็นว่าหลังจบศึกนะครับคือโลเจอร์กับกราฟเนี่ยเป็นฝ่ายชนะและตัวของกราฟเองก็ได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือนะครับดังนั้นมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ประทะกันที่รุนแรงดุเดือดมากในตอนนั้นเพื่อเป็นการป้องกันเด็กทารกโดนลูกหลงเขาว่าอย่างนั้นนะก็เลยเอาเด็กใส่ไว้ในหีบสมบัติซึ่ง บังเอิญว่าหีบสมบัตินั้นก็ถูกกลุ่มจสสลัดโรเจอร์นะครับขโมยมาโดยในภาพร่างเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไทม์ไลน์นะครับที่ว่าแชงอายุ1ขวบนะครับเป็นเด็กทาลกที่อยู่ในหีบสมบัติที่โรเจอร์ขโมยมานะครับโดยที่จะมีเรื่องเล่าต่ออยู่ในช่วงท้ายตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับเราจะเห็นตรงนี้เขียนว่าก็อดวันเล่นะครับแล้วก็พวกกลุ่มเจสสลัดโรเจอร์เนี่ยก็หนีออกมาปุ๊บแล้วก็มีสมบัติที่ขโมยมาได้นะครับกำลังยินดีปรีดากันใหญ่นะครับ <c oughs> แปลกๆออกมาจากกล่องสมบัตินะครับคือไม่ใช่เสียงเด็กร้องนะครับเป็นเสียงเด็กอารมณ์ดีฮะเนี่ยดาอ,อันนี้คือเป็นแบบเด็กกําลังอารมณ์ดีอยู่เลยเขาก็เลยเฮ้ยไหนเปิดดูสีแล้วก็อ่าแล้วก็เห็นนะครับว่าเป็นเด็กทารกคนนึงนะครับกำลังหัวเราะร่วนเลยเก้ยฮ ah, ่าๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเด็กทาลกผมสีแดงนะครับอาคายคามิโน,โนอาคาจังนะครับอาคาจังนี่คือเด็กทาลกนะครับเขาใช้คําว่าอากาศที่เป็นตัวสีแดงเพราะแบบเด็กทาลกมันจะแบบตัวแดงๆไงก็เลยเรียกว่าอาคาจังแล้วก็อาคายเนี่ยคือสีแดงนะครับส่วนคามิก็คือผมซึ่งก็สอดคล้องกับที่อาจารย์โอดัแกเคยหยอดเอาไว้ในตอนที่ย้อนอดีตโอเด้งนะครับที่โรเจอร์กับเลลี่เนี่ยพูดถึงเด็กทารกบนเรือนะครับแล้วก็มีผู้อ่านทางบ้านเนี่ยเขียนจดหมายมาถามอาจารย์แกในวันพีซเล่มที่99ว่าเอ๊ะ อาจารย์มันยังไงนะครับซึ่งวันพีซเล่มที่99นี่ก็ออกมาจะปีได้แล้วละ่ะโดยช่องเราเองก็เคยเอาส่วนนั้นนะครับมาพูดคุยกันในคลิปด้วยนะครับโรเจอร์น่าจะรักแชงเราวกับเป็นลูกบุญธรรมเลยก็ว่าได้นะครับหรือเพอเพอเนี่ยก็น่าจะนับว่าเป็นลูกบุญธรรมได้แหละพราะถ้าย้อนกลับไปในวันพีซเล่มที่99นะครับมีผู้อ่านทางบ้านเขียนจดหมายมาถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ย้อนอดีตของโคซุกิโอเดงในตอนที่966 โรเจอร์กับเลลี่เนี่ยอุ้มฮิโยริกับโมโมะขึ้นมานะครับแล้วก็พูดว่าเด็กทาลกเหรอไม่ได้เห็นมานานแล้วนั่นเนี่ยกับนึกถึงสมัยก่อนขึ้นมาเลยนะผมอยากรู้ว่าสมัยก่อนพวกเขาเคยอุ้มลูกใครมาก่อนหรอครับบนเรือโรเจอร์ก็ไม่เห็นมีผู้หญิงอยู่บนเรือสักคนเลยนี่ครับอาจารย์โอดาก,ก็ตอบว่าเฮ้ยพวกเขาเคยพูดอะไรแบบนั้นด้วยเหรอบ้าอ่านข้ขามๆไปอย่าไปสนใจนะแล้วก็ผิวปากนะครับแบบมีพิรุษสุดๆซึ่ง ก็ทําให้คนอ่านส่วนใหญ่คิดว่าเด็กทารกคนก่อนหน้าบนเรือโรเจอร์เนี่ยน่าจะเป็นแชงนั่นแหละดังนั้นพอเฉลยมาแบบนั้นก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าเด็กทารกบนเรือโรเจอร์เนี่ยที่แฟนๆวันพีซคอนโลกคิดว่าน่าจะต้องเป็นแชงแน่ๆเพราะใบมาชัดขนาดนั้นก็ตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็เป็นการไขข้อข้องใจบางส่วนจากวันพีซฟิล์มเรสนะครับให้กับแฟนๆวันพีซกันสักนิดหนึ่งนิดเดียว ก็คือในส่วนที่ว่าเดอะมูฟวี่หรือภาคพิเศษเนี่ยปกติเนื้อเรื่องในนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเลยสักนิดเดียวนะครับมันจะมีแค่ในส่วนภูมิลหลังของตัวละครหรือข้อมูลบางอย่างเท่านั้นที่เอามาใช้อ้างอิงในเนื้อเรื่องหลักได้โดยจะเป็นแบบนี้ทุกภาคตั้งแต่สตรองเวิร์เป็นต้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นในวันพีสตมปีดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลาฟเทลนะครับแล้วในฟิล์มเลดล่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับพวกกลุ่มเจ้าสนัดผมแดงนี่ถือเป็นแคนนอนไหมก็สามารถอ่านได้ในวันพิซเลมที่4 0 0 0ล้านนะครับที่แจกให้ตอนเราไปดูฟิล์มเลสรอบพิเศษได้เลยนะครับโดยของบ้านเราเนี่ยก็จะแจกให้เป็นเวอร์ชั่นแบบแปลไทยด้วยแต่ถ้าใครยังไม่ได้อ่านก็บอกรวมๆได้ว่าในส่วนของข้อมูลพวกตัวละครกลุ่มผมแดงเนี่ยมันแคนนอนนะครับแบบนอนสบายเลยแต่นั้นก็ตามนั้นเลยนะครับสำหรับชาติกําเนิดของแฉงเนี่ยก็คือจากเนื้อเรื่องหลักเลย เรียกง่ายๆว่าไอที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักก็คือเรื่องราวในฟิล์มเลสเท่านั้นเองนะครับที่พวกหมวกฟางไปเย่ที่คอนเสิร์ตของอุตะอันนั้นน่ะคือเดอะมูฟวี่ดูเอิมันนะครับซึ่งเรื่องราวที่อยู่ในแบบร่างของอาจารย์โอดะที่มีลงรายละเอียดไว้ในเล่ม4,000ล้านนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นพวกไทม์ไลน์แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราอ่านแล้วเราจะอินมากขึ้นเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่ลงเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของวันพี e นะครับแล้วก็มีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย เอาไว้ให้สำหรับแฟนๆที่อาจจะไม่ได้เล่มที่4,000ล้านมาอ่านก็จะสามารถเข้าไปอ่านในนั้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างด้วยเผื่อว่าใครจะเข้าไปอ่านกันนะครับเป็นแปลไทยให้เรียบร้อยจากอ f ฟ i c i a l ล okay. โอเคกลับมาที่แชงกันดีกว่านะครับซึ่งในครั้งที่แชงเห็นอุตะที่ยังเป็นทารกนั้นเนี่ยแชงก็นึกถึงตัวเองสมัยแบรแบกขึ้นมานะครับทางอุตะเองเนี่ยชาติกําเนิดของเธอก็คือตอนที่เธออายุ2ขวบที่บ้านเกิดเธอเนี่ยโดนโจรสลัดจู่โจมนะครับแล้วก็เสียพ่อแม่ไป แถมยังโดนลักพาตัวมาอีกด้วยซึ่งกลุ่มเจ้าสลัดพวกนั้นก็เจอกับกลุ่มเจ้าสลัดผมแดงแล้วกลุ่มผมแดงก็เล่นงานจ้สลัดกลุ่มนั้นแล้วก็เจอเด็กบนเรือก็เลยว่าเอาไงดีว่างั้นก็ช่วยเด็กออกมาแล้วกันก็เลยช่วยอุตะออกมานะครับแล้วก็เลยเลี้ยงอุตะบนเรือในฐานะนักดนตรีประจํากลุ่มเพราะว่าเธอมีเสียงเพลงมหัศจรรย์ที่ทําให้ทุกคนหลับฝันนั่นเอง โดยในที่นี้ประวัติวัยแบรแบกของอุตะเนี่ยจะต่างจากแชงนิดหน่อยก็คือแช้งตอนหนึ่งขวบนะครับถูกเอาใส่ไว้ในกล่องสมบัติแล้วโรเจอร์เนี่ยก็ขโมยสมบัติเหล่านั้นมาแล้วก็มาเจอแชงพอดีโดยที่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าคนที่เอาเด็กทารกใส่กล่องสมบัติเพื่อความปลอดภัยเนี่ยน่าจะเป็นโจรสลัดเพราะว่าเราจะเห็นว่าโรเจอร์เนี่ยขโมยสมบัติเหล่านั้นมาจากกอรวอนเล คนแบบโลเจอร์เนี่ยยังไงก็คงไม่มีทางที่จะไปปล้นชิงสมบัติมาจากชาวบ้านอยู่แล้วนะครับมันก็น่าจะต้องจากโจรสลัดด้วยกันเองเนี่แหละแล้วในสงครามกอสวันเล่เนี่ยคู่กรณีที่พ่ายแพ้ไปมันคือกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุให้แฟนแฟนวันพีซค่อนโลกต่างก็คิดว่าแชคงเนี่ยอาจจะเป็นทายาทของโจรสลัดก็เป็นได้นะครับหรืออาจจะเป็นลูกของล็อกดีซีเบกเลยทีเดียวซึ่งถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผมเองก็คิดว่าเออมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะมันดูเข้าเขาดีมากแล้วมีการปูทางมามันช่างดูกลมกลมซะเหลือเกินเว้นแต่ว่ามันจะมีเหตุผลต่อจากนั้นนะครับก็คือไม่ใช่ทายาทของพวกกลุ่มโจสลัดล็อกแต่ว่าเป็นทารกที่พวกกลุ่มโจสลัดเนี่ยไปชิงตัวมาจากใครที่อื่นอีกทีหนึงแล้วก็เอาเด็กซ่อนไว้ในหีบสมบัตินะครับมันสามารถคิดแบบนั้นได้เหมือนกันแต่สิ่งที่ผมไม่เคยคิดแล้วก็คงจะไม่คิดแน่ๆก็คือเรื่องที่ แฟนวันพีซบางส่วนบอกว่าแชงคือท่านอิมอันนั้นเนี่ยถ้าถามว่าผมคิดยังไงก็ต้องบอกว่าผมไม่มีความคิดแบบนั้นเลยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ท่านอิมเนี่ยมันเดินถือใบประกาศจับของลูฟี่ด้วยมือซ้ายนะครับในขณะที่แช้งนั้นเนี่ยแขนซ้ายของเขาหายไปมันจะเป็นการบูลลี่แช้งเกินไปแต่ในส่วนของการที่แฟนๆนวันพีซคิดว่าแช้งอาจจะเป็นทายาทของกลุ่มล็อกหรือเปล่ากับแช้งอาจจะเป็นทายาทของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าอันนี้เนี่ย ยังคงคิดแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าผมมีเหตุผลให้ทั้ง2ฝั่งนะครับอย่างเช่นฝั่งร็อกเนี่ยก็ตามที่เราเห็นว่ามันยังคงสามารถเอาเหตุและผลในเรื่องเนี่ยมาอ้างอิงได้หรือจะในส่วนของแชงจะเป็นทายาทของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าอันเนี้ยก็พอได้นะครับเพราะว่าถ้ามีการเฉลยมาทีหลังว่าทายาทเผ่ามังกรฟ้าถูกโจรสลัดชิงตัวไปซึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มล็อกที่ชิงไปอันนั้นก็ฟังขึ้น พราะงั้นมันถึงได้เกิดการประทะกันโดยกองทัพเรือเนี่ยส่งกองทัพที่นําโดยทหารเรือแถวหน้าอย่างมังกีดีกาไปสู้อะไรแบบนี้ก็ได้ดังนั้นผมว่ามันฟังขึ้นทั้ง2แบบแล้วเราก็ไปรอดูเฉลยเอานะครับกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีการหยอดชื่อตระกูลหนึ่งเอาไว้นะครับอย่างตระกูลฟิกเกอแลนด์นะครับที่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็เกี่ยวอะไรกับผมแดงหรือเปล่าแต่ว่าห้าผู้เท่าเนี่ยรู้ แล้วห้าผู้เท่าเนี่ยก็น่าจะรู้เกี่ยวกับพื้นเพของแช้งนะครับจากการที่5้าผู้เท่าเคยได้นั่งคุยกับแช้งที่แอบขึ้นมาถึงในห้องได้บนปราสาทแพนเจียโดยที่ตอนนั้นเนี่ยแชงก็มาอย่างสันตินะครับแล้วพวก5้าผู้เท่าก็บอกว่าอุตสาห์เดินทางมาถึงนี่ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการประชุมโลกคนที่มีสถานะอย่างเจ้าไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยเนะ แต่พอเราเห็นว่าเป็นเจ้าเราจะยอมสละดเวลาคุยด้วยกันละกันก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจังและแชงเนี่ยก็มีโทรา์มาคุยเรื่องของโจสลัดคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องโจสลัดคนไหนและคุยกันเรื่องอะไรแต่ก็รู้ได้อย่างหนึ่งนะครับว่า5้าผู้เท่าเนี่ยพอจะรู้ว่าแชงมีพื้นเพยยังไงและก็ไม่ใช่คนที่จะทําอะไรบ้า,บา แต่อย่าเพิ่งไปคิดว่าแฉงจะเป็นพวกเดียวกับ5ผู้เท่าแค่เพราะว่าแชงเนี่ยสามารถขึ้นมาได้และรัฐบาลโลกไม่ยอมจัดการนะครับไอการที่โจรสลัดเก่งๆมันลอบเข้ามาหาพวกระดับสูงในรัฐบาลโลกเพื่อติดต่อธุระเนี่ยมันมีนะครับยกตัวอย่างเช่นลาฟิตแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับที่มันเข้ามากลางที่ประชุมเพื่อขอฝากกับตันของตัวเองอย่างมาแชลดีทีชเอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับรับเป็นเจเทพโจรสลัดให้หน่อยเราจะทําผลงานให้ชมอะไรอย่างนี้เป็นต้น ยิ่งเป็นแช้งเนี่ยไม่แปลกหรอกที่พวกรัฐบาลโลกจะไม่กล้าทําอะไรเพราะว่าเขาเดินทางมาเพื่อคุยธุระด้วยแบบสันติเนี่ยจะมาประกาศสงครามกับ4จกักรพรรดิกันตรงนั้นเลยก็สดไปนะครับเดี๋ยวพวกเขาจะไม่ได้แก่ตายกันซะดังนั้นเรื่องชาติกําเนิดของแช้งนะครับที่ยังคลุมเครือนั้นเรายังต้องติดตามกันต่อไปในวันพีซนะครับแต่ว่าเราได้รู้แล้วว่าเขาเกิดมาแล้วเขามาอยู่บนเรือของโรเจอร์ได้ยังไงหวังว่าช่วงหลังนี้พอเข้าสู่ช่วงไฟนอลซาก้านะครับในตอนที่แช้งมีบทเนี่ย อ,อยากจะให้มีอะไรแบบนี้เปิดเผยออกมาและคิดว่าก็น่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราเรื่อยๆแน่นอนนะครับแต่ที่ยังเป็นปริศนาและน่าสนใจมากพอๆกันคือชายคนนี้ต่างหาก4ีจกักรพรรดิบากี้นะครับพี่แกเนี่ยเป็นเด็กแถมยังอายุเท่ากับแชงเลยนะครับแล้วเองมาอยู่บนเรือของโรเจอร์ได้ยังไงในขณะที่โจสลัดเนี่ยเขาไม่ค่อยมีนโยบายเอาเด็กมาขึ้นเรือเสี่ยงอันตรายตั้งแต่อายุอย่างน้อยยกเว้นมีเหตุจําเป็นให้ติดสอยห้อยตามหรืออยู่บนเรือจริงๆ อันนี้ผมอยากรู้มากกว่าของแชงอีกนะครับเพียงแต่ว่าชายคนนี้เนี่ยปริศนาเขาค่อนข้างเยอะเหลือเกินบทเขาก็ออกมาเยอะด้วยนะแต่ว่าปริศนาเขานั้นเยอะกว่าดังนั้นวันนี้ผมขอจบมุมพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับชาติกําเนิดของผมแดงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวจะทําคลิปไทม์ไลน์ช่วงวัยของแชงผมแดงมาลงไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ปูทางไปยังคลิปของมีฮอกชายตาเหี่ยวแห่งคลอสกิลนะครับผม วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆุดนี้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อซัพพอร์ตช่องนี้กันมาโดยตลอดนะครับโดยที่ราคาขั้นต่าคือ20บาท20บาทหรือว่าราคาขั้นสูงคือเป็น100ร้อยเลยนะพี่หรือ <S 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 1> <S 1> ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซัพพอร์ตทางตรงนะครับก็สามารถซัพพอร์ตทางอ้อมได้นะครับการกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้ได้มากแล้วนะครับยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นด้วย หรือแม้แต่การที่พวกคุณสมัคร y o u t u พรีเมียมนะครับแล้วมาดูคลิปของเราก็ยังคงมีส่วนช่วยซัพพอร์ตเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันนะครับสวัสดีทุกคนครับ